จานตี
หัดต่อดีๆ
จุ ไม่รู้เลย
ล้มเลยมามีบอกว่าให้ไปต่อข้างล่าง
ต่ออย่างนั้นมันไม่อยู่หรอก
มันไม่อยู่
เอาข้าว มาตั้ง
เดี๋ยวลมอีกเดี๋ยวลมอีกหนูคลืม ทำยังไงมันจะอยู่ โอ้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 
โอ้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  นก
เดี๋ยวลมเดี๋ยวลมอีก ตูมหนู ตั้งไม่อยู่หรอก
จะจำ
อ่ะตั้งเลขหนึ่งเลขสองสิ ฟามไปตั้งเลขหนึ่งเลขสอง
สอน
อย่าไปนู่นไปนู่น
เอาไข่ ไข่ไข่ เอาไข่ไข่
ไปนั่งเล่นกับน้องจะได้ติดกล้องเร็ว
ไม่เลย ไม่เลย
เออ
นะ
สนุกไหมฟามอาทาสาร สนุกสนุกแท้ๆบอกหวยไม่ถูก
ไม่
บอกหวยก็ไม่ถูก มีเลขอะไรบ้าง เออไม่
ต่อ ไม่ตุ
เออมันตกมันตก
แล้วจำ
ยังจงจำ ฝนตกแรงแล้วคอยดูเนอน้ำท่วม
ถ้านอนเปิดหน้าต่างได้เนาะแล้วแบบ นี่เนาะอากาศจะดีอยู่เนาะ แต่หน้าต่างเปิดไม่ได้อีกเป็นทราย
หนึ่งจองจำ
นอนก็ไม่กล้าเปิดหน้าต่างอีกใคร เปิดไปเห็นใครมายืนอยู่
โอ้เก่งแท้ๆเก่งแท้ๆต่อได้แล้วต่อได้แล้ว
ป้าป้า
ต่อบ้านหมาป่าให้หมาป่าเป่า
ต่อบ้านหมาป่า
ต่อบ้านลูกหมู
ทาร์ซานเป็นลูกหมูตัวเล็ก ฟาร์มเป็นลูกหมูตัวใหญ่
เยี่ยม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 
โอ้ตื้มโน
เจ้า ขึ้นอยู่
สร้างบ้านไม่ได้แล้วเดี๋ยวหมาป่ามาเป่า
ป้ามาเป่า
เป่าล่มเลย
มาป้าป้าป้าใจ มันบอกว่าใจ
ฟาร์ม ทำบ้านสิฟาร์มเป็นหมูตัวโต ฟาร์มเป็นหมูตัวเล็ก
ได
เดี๋ยวหมาป่ามาเปิดประตูให้หมาป่าเป่ายังไง เป่าเดี๋ยวหมาป่ามาเดี๋ยวหมาป่าเป่าลมใส่เดี๋ยว หนูอ่ะฟาร์มเป็นหมาป่า
เย้ เย้
เป็นหมาป่า
ป้าป้ามาปู
เออ